สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมาเราชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า km-social นะครับก็คือ KM Social เนาะ แล้วเราก็เข้าไปที่เว็บแรกเลยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับเราเลือกไปที่ขวามือบนจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับขอเราใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานเนาะตรงนี้นะครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานตรงนี้เนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับแล้วก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือนะครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานตรงนี้เนาะก็จะให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เมนูแรกก็ให้เราเข้าไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับแล้วก็มาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ ตรงหมวดหมู่ตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มและเลือกใช้งานแล้วมีแพลตฟอร์ม Facebook TikTok IG YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มเลยเนาะแพลตฟอร์ม Facebook ก็อยู่ด้านบนตรงนี้เลยครับทีนี้ครับตรงนี้เขาก็จะเราใส่ขออภัยครับตรงนี้เขาจะเรื่องของข้อที่เราต้องการจะปั๊มเลยเนาะจะมีหัวข้อมากมายเลยเนาะ เดี๋ยวใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับทำตามผมได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาที่หัวข้อเพิ่มเห็นไหมเพิ่มไลค์โพสต์อีโมจินะครับให้เราเลือกไปเลยเนาะ ทีนี้ช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะ ตรงช่องบริการครับที่นี่ครับมันจะมีหลายตัว SV เห็นไหมจะเขียนว่า emoji SV 3อะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว SV 1 SV 2แล้วก็ SV 3ครับแต่ละอันนะครับจะมีของจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะผมจะบอกแต่ละอันเลยครับมาที่ SV 1นะกลุ่มแรกนะครับคือเป็นถูกใจโพสต์ Facebook นะครับ 10K ตรงนี้ก็คือ 10K หมายถึงว่าเขาจำกัดไว้แค่ 10K นะครับสามารถปั๊มสูงสุดได้แค่ 10K เนาะอันนี้ก็มี ก็จะมีสัญลักษณ์แต่ละอันนะครับมีสัญลักษณ์รัก เอาผมขอเรียกเป็นรูปแล้วกันนะรูปรักรูปวาวรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้ครับเป็น 1K ถึง 5K ต่อวันครับตรงนี้ที่เขาเขียนไว้ก็คือเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นให้เรานะครับตรงนี้จะมี refill แบบ30วันนะเห็นไหมโอ้โหแบบ เดือนหนึ่งเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ทันทีครับทันทีหมายถึงว่าหลังจากที่เรากดสั่งซื้อแพ็กเกจนี้นะครับเขาจะเริ่มปั๊มให้เราทันทีเลยเนาะข้างหลังก็จะเป็นราคาตรงนี้นะครับส่วนที่2นะครับจะ คล้ายๆกับตัวข้างบนเลยนะครับแค่แตกต่างกันตรงราคาเนาะจากที่ผมดูตรงนี้เนาะใช่ ใช่ครับแตกต่างกันตรงราคาเนาะ ส่วนตัวที่3ครับเห็นไหมตัวที่3เนี่ยจะแตกต่างจากทุกตัวเลยครับเพราะว่าตัวเนี้ย SV3 เห็นไหมเขาจะเริ่มทำงานทันทีครับอันนี้ทำงานทันทีก็เหมือนกับตัวข้างบนเลยเนาะแต่ว่าตรงนี้เขาจะรับประกันว่ายอดจะไม่ลดลงอย่างแน่นอนเห็นไหมครับเขาจะเขียนว่ายอดไม่ลดลงนะแล้วก็แถมให้ 10% ด้วยเห็นไหมครับ SV3 ก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะ แต่ว่าราคามันก็จะแพงนิดหนึ่งนะครับโอเคครับทีนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับลองเลือกบริการที่คุณผู้ชมนะครับถูกใจเนาะว่าคุณผู้ชมนะครับถูกใจบริการตัวไหนเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับกลัวเกิดข้อผิดพลาดหรือว่ากลัวแบบว่าเลือกแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนครับคุณผู้ชมก็สามารถที่เลือกตามผมได้เลยเนาะเดี๋ยวเลือกเป็น SV1 แล้วกันนะครับเพราะเป็นราคาที่ถูกเนาะ เดี๋ยวเลือกเป็นรูปวาวแล้วกันนะครับตรงนี้เนาะคุณผู้ชมก็ลองเลือกดูว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะปั๊มอีโมจิรูปอะไรเนาะผมจะเป็นรูปวาวแล้วกันนะครับ อันที่มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายของตรงนี้ไม่มีอะไรมากเราไปต่อได้เลยครับมาตรงช่องลิงก์นี้เนาะสำหรับคนที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเราเนาะแล้วเรา copy ลิงก์โพสต์ของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องจำนวนนะครับช่องจำนวนก็คือช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับมีขั้นต่ำหมดนะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะเราก็ใส่ยอดไปเลยนะครับ ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้เราก็ไม่ต้องใส่เลยนะเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดส่งได้เลยเนาะด้านล่างนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดส่งนะครับเราจะได้ข้อความที่เขียนว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่ในการดำเนินงานเนาะเดี๋ยวระหว่างรอดำเนินงานให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ เมนูประวัติการสั่งซื้อครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อแล้วก็เอาไว้เช็คอะไรต่างๆนานาแล้วก็คืออย่างเช่นซื้อเช็คหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้หรือว่าจะเช็คลิงก์หรือว่าจะเช็คสถานะของเว็บไซต์ก็ได้นะครับมาดูตัวแรกเลยก็คือเป็นเช็คหัวข้อที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้ครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้เนาะคุณผู้ชมก็ลองดูดีๆนะครับว่าเราสั่งซื้อถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็มาดูตรงนี้ครับลิงก์ครับลิงก์โพสต์ของเรานี่จำเป็นมากครับถ้าเราใส่ลิงก์ผิดเราจะไม่สามารถที่จะปั๊มได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ต้องเช็คให้ดีเนาะวิธีการเช็คลิงก์โพสต์นะครับแค่กดไปตรงนี้เลยกดตรงลิงก์ได้เลยนะครับมันจะเด้งเข้าไปที่หน้าโพสต์ของเราเลยเนาะส่วนด้านขวานะครับจะมีสถานะบอกนะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้ครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินนะครับจะมี3ช่องทางเลือกใช้งานมีช่องทางแรกสแกน QR Code ช่องทางที่2 TrueMoney Wallet ช่องทางที่3คริปโตนะครับส่วนตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูนะโอเคครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปต่อเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเราเนาะเพื่อดูนะครับว่ายอดไลค์อีโมจิของเรามันขึ้นหรือยังเนาะที่ผมปั๊มไว้ก็คือเป็นรูปวาเนาะตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ครับยอดก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงกำลังดำเนินการครับก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดว้าวขึ้นเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ทีนี้นะครับยอดไลค์อีโมจิของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมรูปว้าวของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนเลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมมาดูลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำไปกับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ย 5% เลยเนาะคุณผู้ชมเนาะตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับส่วนด้านบนนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะทีนี้เราไปเมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเลยเนาะการเราใส่หัวเรื่องใส่ข้อความแล้วก็ใส่ไฟล์ตรงนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะครับแล้วก็กดส่งตัวเนาะ โอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมทดลองใช้งานคุณ ผู้ชมก็ทดลองใช้งานกันได้นะครับสวัสดีนะครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ